สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ คลิปนี้มารีวิวเจ้านี่ครับ นี่ ที วี หนึ่งเก้าศูนย์นะครับ volume ยี่สิบสาม ครับ กล่องผมมันสีซีดนะ จริงๆ กล่องเขาจะเป็นอารมณ์สีเขียวๆหน่อยนะ <laughs> อันนี้สีซีดโดนแดดเยอะไปหน่อยนี่ สีจริงจะเป็นอย่างนี้นะ อ่าล็อตญี่ปุ่นนะครับผม ลายนี้ก็จะเป็น แปดกล่องต่อเซตนะครับ แล้วกล่องนี้เป็นกล่องที่หนึ่งเก้าศูนย์ตัวนี้นะ อ่าตัวนี้มีความพิเศษนะ ก็คือสามารถเล่นกับ อ่าหนึ่งแปด หนึ่งแปดเก้าได้ด้วยนะครับ ก็จับคู่กันแบบนี้นะ กับ โรบินตัวปลอมนั่นเองนะครับ เขาก็ไกด์มาให้นะ นี่ฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวโมเดลกันดีกว่า นี่ครับตัวเล็กๆนะครับ ชอปเปอร์ตัวปลอมนะ แทบจะ คล้ายคลึงกันอยู่นะ <laughs> แต่หน้าตาแบบ หมาจิ้งจอกชัดๆนะ <laughs> ดูว่าดูนี่ อันนี้จะมีโซ่นะครับ เพราะว่าจะเล่นกับตัวโรบินปลอมนะ เขาก็จะจับคู่กันนะครับ นี่ ลงลายตรง detail ก็ได้อยู่นะ โอเคมาดู ตาปั๊ม ตาปั๊มก็จะอยู่ตรงหลังหมวกแบบนี้นะครับ นี่ชัดๆเลย แล้วก็ มากันที่ เสาครับ เสาเห็นไหม นี่ครับ ยี่สิบสาม เอช นะครับ นี่ แล้วก็มาที่ฐานครับ จะตรงกันนะ นี่ ประมาณสิบอ่า โอเค ตัวนี้ก็ไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากเป็นชอปเปอร์ตัวปลอม ถามว่าใครควรเก็บก็จะเป็นกลุ่มที่เก็บ กลุ่มหมวกฟางตัวปลอมนะครับ นี่ครับ เขายังมีแก๊งของเขาอยู่ ก็เก็บเป็นกลุ่มได้อีกหนึ่งกลุ่มนะครับ ราคาไม่แรงครับ เป็นโลฮะ เอาละครับ เดี๋ยวไปจัดไฟกันดีกว่าว่าจะสวยแค่ไหนครับ <laughs> สำหรับชอปเปอร์ตัวปลอมนะครับ เอาละครับ ไปดูเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just_toy ด้วยฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ